ก๋วยเตี๋ยวนายตูนนะครับ จะกินที่ร้านนะครับ เมนูแล้วก็ 25 บาททุกเมนูครับ ไม่จะสั่งใส่ถุงกลับบ้านก็ 25 บาทครับผมคุณจะสั่ง 25 35 45นะฮะแล้วแต่เลยก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่ครับ เพียงแต่ว่าเราไม่มีตะเกียบกับเครื่องปรุงให้แค่นั้นเองนะครับ
ใช่จ้ะ
อ่ะเลยเดี๋ยวไปทอดเกี๊ยวครับเพราะลูกค้าสั่งเกี๊ยวหมูทอดครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับเลยเดี๋ยวจะมาแจ้งเวลานิดนึง นี่ครับคุณลูกค้าเกี๊ยวหมูทอดไหมครับสักชุดไหมครับ20 บาทเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปครับเอาไปเสิร์ฟลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวไปแวะเอาเส้นเล็กแห้งให้ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเวลาการขายนะครับเพราะมีลูกค้า request กันมามากมายครับว่าตอนเย็นมาแล้วไม่ได้กินเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนเวลา เดี๋ยวเราต้องอะไรนะพี่จุ๋ม ประสานงานอีกหลาย ๆ อย่างกับประธานนะประธานตลาดแล้วก็เดี๋ยวจะต้องอาจจะต้องมีติดไฟริมน้ำครับผมนะ นั่นหมายถึงว่าเราอาจจะขายตอนกลางคืนด้วยนะครับ อาจจะเปิดสักประมาณ 11 โมงนะพี่จุ๋มเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงประมาณ
สัก2-3 ทุ่ม
ประมาณนั้น แต่เดี๋ยวต้องประสานงานกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเอาใจแบบนักศึกษาหรือว่า คนทำงานนะครับ ในเวลาค่ำคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมเดี๋ยวจะติดตามข่าวแล้วกันนะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย